เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
แต่เรามากันบ้านนี้กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมขาเพราะว่ามีคนเนี่ยบอกว่าคิดถึงจังเลยไม่ค่อยเห็นคลิปไม่ค่อยเห็นความหวานของคู่นี้เลยนั่นคือน้องเบสกับน้องตงตงค่ะหลายๆคนก็เลยเมาส์หลายๆคนเนี่ยนะเขาเมาส์กันคุณผู้ชมต้องบอกวันนี้ว่าความรักจืดจางเลยเปล่าทำไมไม่ค่อยเห็นคลิปคู่กันเลยอ่ะเมื่อวานเนี่ยเล็กซี่ยังบ่นคิดถึงน้องอยู่เลยบอกว่าเราไม่ค่อยได้อัปเดตข่าวน้องเลยช่วงนี้วันนี้ค่ะเอาข่าวมาฝากทุกๆคนเลยนะเพราะว่าล่าสุดความรักจืดจางใช่ไหมพวกเธอชอบเมาส์กันใช่ไหม
ค่ะ อ่ะ ค่ะ โอ้ย อ่ะ หรอ อืม อ่ะ ค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ฉันมาเพิ่มเติมความแซ่บแซ่บอีหรีแซ่บอีหรีในเรื่องของความรักกันบ้างด้วยการทำคลิปค่ะคุณผู้ชมขานั่นก็คือการตำปอกปอกปอกปูปลาร้านั่นเลย
อ่ะรถ เออ ไป ตั้งแต่ท่าตำส้มตำแล้วว่าช่วยกันตำอะไรขนาดนั้นอ่ะ
นี่ คือตำปูปลาร้าค่ะก็อยากบอกว่ารักจืดจางใช่ไหมอยากบอกว่ารักไม่แซ่บใช่ไหม
เออ เออ
นี่ค่ะแซ่บทั้งเรื่องของส้มตำแซ่บทั้งเรื่องของท่าทางแซ่บทั้งเรื่องขอ้งการนำเสนอในคลิป
เออ โอ ค่ะ
คือเป็นอีกหนึ่งคลิปค่ะที่หลายๆคนเนี่ยร้องว้าว
ว้าวสิดูท่าสิคุณเอ
ว้าวเพราะอะไรเพราะว่าการแต่งตัวด้วยนะ
อ เฮ้ย น่ารักเนาะ
การแต่งตัวรวมไปถึงวิถีชาวบ้านวิถีชนบทแบบนี้ค่ะที่หลายๆคนเนี่ยคิดถึงบางคนบอกว่าอยากกลับไปบ้านละ
เออ อ่ะจริง
อยากกลับไปต่างจังหวัดหลังจากที่ได้ดูคลิปน้องเบสน้องตรงๆน้องฝนล่ะคิดยังไงบ้างกับคลิปนี้ชอบไหม
อืม ค่ะ ชอบเลยชอบนะคะโดยสาวกส้มตำดิฉันชอบมากแล้วเขาดูเป็นธรรมชาติแล้วก็น่ารัก่อ่ะดูสิเขาช่วยกันตำอ่ะ
ค่ะ ใช จริงและที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมค่ะมีการป้อนกันด้วย
เออ เปาะไท
ป้อนส้มตำนี่คือเป็นวิธีการกระชับความรักในแบบฉบับของเขาและเธอค่ะคุณผู้ชมค่ะและอย่าไม่เมาส์กันอีกนะว่าความรักจืดจางรักเนี่ยยังไม่จืดจางแถมแซ่บเวอร์มากกว่าเดิมอีก
ยเออ เออ ค่ะ อ่ะ แล้วจะบอกว่าครกนี้ที่เขาตำนะน้ำตาลไม่ต้องเทกับคุณเขามีความหวานอยู่แล้วนะคะไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย
จริงเหรอ เลิศ ความเปรี้ยวล่ะ
อ่ะแซ่บ
ความเผ็ดล่ะ
อ่าครบรสเลยนะคุณ
นัวชอบอ่ะไปกินส้มตำกันมาจบรายการ
<laughs> เออ น้องอยากกินเลยนะทำให้เราอยากกินส้มตำขึ้นมาทันทีนะคะเออ
เนอะ จริงอ่ะเอาข่าวมาฝากให้แฟนคลับหายคิดถึงนะคะน้องเบสตรงโตถ้ามีข่าวอะไรเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตต่อกด Subscribe ไว้ได้เลยนะจ๊ะ
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมค่ะ